สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาอยู่กันในแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ ยี่สิบ นะคะ วันนี้นะคะจะมีให้นักเรียนได้เขียนลงในสมุดด้วยนะคะ เป็นการทำแบบฝึกหัดในสมุดนะคะ หน้านี้นะคะจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับลักษณะของแต่ละบุคคลนะคะ ทีนี้เราจะมาทบทวนนะคะคำศัพท์ที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะคำศัพท์นะคะที่บ่งบอกถึงลักษณะนะคะ เช่น fat นะคะ รูปแรก fat อ้วน thin ผอม tall สูง short เตี้ย long hair ผมยาว short hair ผมสั้น straight hair ผมตรง wavy hair ผมหยิกนะคะ มันจะอยู่ในสมุดที่นักเรียนได้จดไปแล้วนะคะ เราเคยจดกันไปแล้วนะ ทีนี้นะคะวันนี้นะคะเราจะมาดูในข้อที่ หก และข้อที่ เจ็ด นะคะของแบบฝึกหัดในหน้าที่ ยี่สิบ นะคะ ข้อที่ หก นะคะ ข้อนี้นะคะเขาให้นักเรียนนะคะเขาบอกว่า ask your friends นะคะ ให้ถามคำถามนะคะ เกี่ยวกับเพื่อนของนักเรียนนะคะ ว่าเขามีลักษณะเป็นอย่างไร แต่ทีนี้นะคะด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ เราจะไม่ได้เจอเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมกันนะคะ โดยใช้รูปภาพนะคะ รูปภาพทั้ง สี่ รูปภาพนี้นะคะ นี่นะคะ Kru Nook จะเขียนเลขไว้ให้นะคะใช้รูปภาพทั้ง สี่ คนนี้นะคะ คนที่ หนึ่ง ชื่อมาร์ค คนที่ สอง ชื่อแฮร์รี่ คนที่ สาม ชื่อเบน และคนสุดท้ายนะคะ ชื่อเบ็ตตี้นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ การถามนะคะ Kru Nook จะแทนคนผู้ชายคนนี้เป็น A นะคะ และผู้หญิงคนนี้เป็น B นะคะ เป็นการถาม A เนี่ยนะคะ เขาบอกว่า what does Mark look like? What does Mark look like? คำว่า look like นะคะ ตัวนี้นะคะ แปลว่า Mark เนี่ยนะคะ ดูเป็นอย่างไรนะคะ ดูลักษณะเป็นยังไงนะคะ ลักษณะของ Mark นะคะ เป็นอย่างไรนะคะ ก็คือเขาเนี่ยนะคะ ดูเป็นยังไงบ้างนะคะ Mark อ่า B นะคะ เขาก็ตอบว่า he's short and he's got short wavy hair. He นะคะ he ตัวนี้นะคะทำไมถึงต้องใช้ he ใช้ he เพราะว่า Mark ค่ะ Mark ตัวนี้เป็นชื่อของคนนะคะ ชื่อ Mark นะคะ Mark เป็นผู้ชายนะคะ ผู้ชายเราจะแทนว่า he นะคะ he แปลว่าเขา เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาตอบเราจะไม่ตอบชื่อของ Mark แล้วนะคะ เราจะใช้ศัพท์คำสรรพนามนะคะ ก็คือคำว่า he นะคะ ขึ้นต้นเป็นประธานในประโยคนะคะ He's short. Short แปลว่าอะไรคะจำได้ไหมเอ่ย short short ตัวนี้แปลว่า เตี้ยนะคะ Mark เนี่ยนะคะ มีรูปร่างเป็นไงคะ เตี้ย and ค่ะ and ตัวนี้แปลว่าและ และนะคะ he's got short wavy hair. Short ก็แปลว่าเตี้ยสั้นใช่ไหมคะ short wavy hair ทีนี้มาดูคำว่า wavy hair แปลว่าผมอะไรคะ wavy hair ผมหยิกนะคะ อันนี้แปลว่าสั้น เขาเนี่ยมีผมที่สั้นแล้วก็หยิกนะคะ ผมสั้น และหยิกนะคะ เห็นไหมคะ จะเป็นการตอบนะคะ โดยใช้นะคะคำที่บ่งบอกลักษณะเนี่ยนะคะ มาเป็นตัวตอบนะคะอ่าทีนี้ Kru Nook จะอ่านให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ A เขาบอกว่า what does Mark look like นะคะ Mark เนี่ยนะคะดูเป็นอย่างไรบ้างนะคะ B ตอบว่าผู้หญิงนะคะ ตอบว่า he's short and he's got short wavy hair. Mark เนี่ยนะคะเขาเนี่ยเตี้ยนะคะรูปอ่าความสูงของเขาก็คือเตี้ยและเขาเนี่ยนะคะมีผมที่สั้นแล้วก็หยิกนะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามนะคะ โดยใช้เนี่ยนะคะประโยคนี้นะคะเป็นหลักนะคะว่าอธิบายนะคะว่าหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขสี่นะคะว่าแต่ละคนแต่ละบุคคลเนี่ยนะคะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะอ่าทีนี้นะคะนักเรียนหยิบสมุดขึ้นมานะคะ ก่อนจะไปดูในสมุดนะคะ เดี๋ยว Kru Nook จะให้นักเรียนเขียนลงในแบบฝึกหัดก่อนนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยนะคะเขามีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะอ่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเขียนลักษณะของแต่ละคนกันนะคะ คนแรกนะคะชื่อมาร์คนะคะมาร์คนะคะเห็นไหมคะเขาเอาไปเขียนเป็นตัวอย่างแล้วนะคะนี่นะคะมาร์คเอาไปเขียนไปแล้วนะคะในตัวอย่างนี่ค่ะมาร์คนะคะมีลักษณะเป็นไงคะส่วนสูงแค่หนึ่งร้อยห้าเซนติเมตรนะคะเพราะฉะนั้นเขาเนี่ยนะคะในบรรดาทั้งสี่คนเนี่ยเขาเป็นคนที่เตี้ยที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นก็คือใช้คำว่า short นะคะอ่า short นะคะต่อมานะคะมาร์คมีผมเป็นไงคะผมเขาหยิกนะคะหยิกแล้วก็สั้นนะคะผมหยิกนะคะอ่าต่อมาคนที่สอง Harry Harry นะคะส่วนสูงหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนติเมตรนะคะในบรรดาสี่คนมาร์คอ่าแฮร์รี่นะคะสูงที่สุดเลยนะคะอ่านักเรียนเขียนคำว่าสูงไว้นะคะ สูงนะคะก็คือคำว่าอะไรคะ tall ต่อมานะคะผมของแฮร์รี่เป็นยังไงคะผมของเขาเป็นผมที่ตรงใช่ไหมคะผมตรงภาษาอังกฤษนะคะก็คือคำว่า straight hair นะคะผมตรงนะคะ straight hair ต่อมาคนที่สามเบนเบนมีรูปร่างยังไงคะอ้วนที่สุดเลยนะคะคำว่าอ้วนก็คือ fat นะคะอ้วนนักเรียนเขียนไว้นะคะอ้วน fat นะคะเปิดดูได้นะคะคำศัพท์เราจดไปหมดแล้วนะคะต่อมานะคะผมของเบนเป็นยังไงคะผมสั้นนะคะผมตรงแล้วผมเขาก็สั้นนะคะก็คือคำว่า short hair นะคะ short hair อ่ะต่อมานะคะคนที่สี่นะคะ เบตตี้นะคะ เบตตี้เป็นผู้หญิงคนเดียวเลยนะคะ อันดับแรกสิ่งที่เราเห็นได้เลยนะคะ ก็คือเบตตี้เนี่ยรูปร่างผอมนะคะ ผอมภาษาอังกฤษก็คือ thin นะคะ เสร็จแล้วผมของเบตตี้เนี่ยนะคะ มีลักษณะที่ยาวที่สุดในบรรดาสี่คนนี้นะคะ ยาวก็คือคำว่าอะไรคะ ผมยาว long hair นะคะ เขียนไว้นะคะ อ่ะทีนี้นะคะนักเรียนหยิบสมุดขึ้นมานะคะ เปิดแบบฝึกหัดหน้านี้ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำคู่กันนะคะ อ่ะหยิบสมุดขึ้นมาแล้วนะคะ ให้นักเรียนเขียนวันที่นะคะ วันนี้วันอังคารนะคะ Tuesday นะคะ วันที่ สิบเจ็ด ลำดับของวันที่ สิบเจ็ด คือ ที เอช นะคะ เดือนสิงหาคมก็คือ August นะคะ ให้นักเรียนเขียนวันที่นะคะ เขียนกลางหน้ากระดาษลงมานะคะ ว่าให้นักเรียนตอบคำถามหน้าที่ ยี่สิบ นะคะ เขียนไว้ด้วยนะคะ ข้อ หก นะคะ ทีนี้นะคะ ฟังคุณครูก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเขียนนะคะ ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สี่ นะคะ ก็คือหมายความว่ามันมาจากที่เราดูมาจากตรงนี้นะคะ นี่นะคะ มาจากตรงนี้เองนะคะ Kru Nook ให้สัญลักษณ์ไว้แล้วนะคะ ว่าเป็นหมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ แล้วก็มีชื่อของแต่ละคนนะคะ อันดับแรกนะคะ ตรงนี้นะ นะคะ ตรงนี้คือชื่อคนนะคะ ชื่อของคนที่เราได้สังเกตกันไปแล้วเมื่อกี้ที่ Kru Nook บอกนะคะ อ่ะ คนแรกก็คือมาร์คนะคะ มาร์คมีส่วนสูง หนึ่งร้อยห้า เซนติเมตร ลักษณะของเขาคือผมหยิก เราก็เขียนไว้แล้วนะคะ อ่ะ ทีนี้เวลาที่เราจะตอบนะคะ เวลาที่เราจะตอบเนี่ยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ มาร์คเขาเป็นผู้ชายนะคะ มาร์คเป็นผู้ชายก็ต้องแทนว่า he นะคะ อ่า ทีนี้มาดูข้อสองนะคะ เหมือนกันนะคะ ที่ Kru Nook เขียนไว้ให้ก็คือลักษณะของแต่ละคนแล้วนะคะ แฮร์รี่ คือชื่อของเขานะคะ นี่นะ แฮร์รี่ นะคะ เราก็เขียนชื่อไว้แล้ว แล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนติเมตร ตรงนี้คือความสูงนะคะ อ่า ความสูงของเขานะคะ และสุดท้ายเขามีผมที่ตรงนะคะ ก็นี่เลยนะคะ Kru Nook เขียนไว้ให้แล้วนะ ต่อมาอันที่สามนะคะ เบน เบนนะคะ มีส่วนสูง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็เขาก็เป็นลักษณะที่อ้วนที่สุดนะคะ ในบรรดา สี่ คนนะคะ มีผมที่สั้นนะคะ นักเรียนก็เขียนลักษณะของเขาไว้ก่อนนะคะ ข้อที่สี่ เบตตี้นะคะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตรนะคะ ผอมนะคะ ผอมที่สุดเลย แล้วก็มีผมที่ยาวนะคะ เนื่องจากเป็นผู้หญิงนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ คุณครูให้เขียนลักษณะไว้ใช่ไหมคะ เวลาจะตอบคำถามเนี่ยนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ ดูจากตัวอย่างในหนังสือนะคะ นะคะ นี่ที่ Kru Nook เปิดนะคะ คนแรกนะคะ ที่เขาถามเนี่ยค่ะ ฝั่ง A นะคะ ตรงนี้ก็คือ A นี่นะคะ Kru Nook ให้เป็น A นะคะ อย่างที่บอก แล้วตรงนี้เป็น B นะคะ ก่อนที่เราจะตอบเนี่ยนะคะ เราต้องดูคำถามก่อนนะคะ เราจะสมมุติขึ้นนะคะว่า A เนี่ยเขาถามเราว่า what does Mark Mark ก็คือชื่อตรงนี้นะคะ เวลาจะถามใครให้เอาชื่อคนนั้นไปใส่นะคะ What does Mark look like ลักษณะ Mark เนี่ยนะคะเขาดูเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เวลาตอบ Mark เป็นผู้ชายนะคะ บอกแล้วว่าให้แทนว่า he นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เอา he ขึ้นก่อนค่ะ He apostrophe s นะคะ ย่อมาจากคำว่า is นะคะ he is short นะคะ เพราะว่า หนึ่งร้อยห้าเซนติเมตรนี่นะคะ เตี้ยที่สุดเลยนะคะ He's short ต่อมาค่ะ และค่ะคำว่า and แปลว่าและ and he's got แปลว่ามีค่ะ he's got มี short wavy hair ใช่ไหมคะ ผมหยิก short แปลว่าสั้นนะคะ มีผมที่สั้นแล้วเขาก็ผมหยิกนะคะ wavy hair แบบนี้นะคะ ผมหยิกภาษาอังกฤษคือ wavy hair ต่อมานะคะ ข้อสอง Harry อ้าวนักเรียนดู Harry สิคะ Harry เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเอ่ย Harry เป็นผู้ชาย เพราะฉะนั้นผู้ชายแทนว่า he นะคะ he คือผู้ชายนะ แปลว่าเขานะคะ เหมือนกับข้อหนึ่งเลยนะคะ he's นะคะหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนติเมตรสูงที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นสูงนะคะ ใช้คำว่า tall นะคะ นักเรียนเปิดกลับไปดูนะ he's tall ต่อมาค่ะ and เป็นไงคะ ผมของเขานะคะ มีผมนะคะ he got แปลว่ามีนะคะ เขามีผมเป็นยังไงคะ ผมตรง ผมตรงภาษาอังกฤษคือคำว่า straight hair นะคะ S T R A I G H T แล้วก็คำว่า hair แบบนี้นะคะ ต่อมาข้อสามนะคะ เบน เบนเป็นยังไงคะ เบน อ่า เบนคนนี้เนี่ยนะคะ อ้วนที่สุดเลยนะคะ เบนเป็นผู้ชาย เช่นเดียวกันต้องแทนเบนว่า he นะคะ เขียนเหมือนข้อสองนะคะ he's เป็นยังไงคะ อ้วน เขามีลักษณะรูปร่างคืออ้วน อ้วนภาษาอังกฤษคือคำว่า fat นะคะ he's fat and ค่ะ บอกต่อนิดนึงนะคะว่าผมของเขาเป็นยังไง and he's เขามีผม เป็นยังไงคะ ผมสั้นนะคะ short hair อ่ะอย่าลืมใส่จุด full stop ให้ Kru Nook ด้วยนะคะ สุดท้ายนะคะ number four ข้อสี่ Betty นะคะ เป็นผู้หญิง ต่างจากทุกคนเลยนะคะ Betty เป็นผู้หญิงต้องแทนต้องแทน Betty ว่า she นะคะ she แปลว่าเธอนะคะ แปลว่าแทนด้วยผู้หญิงนะคะอ่าเอาคำว่า she ขึ้นก่อนเลยค่ะ she's เป็นไงคะ ผอมคือคำว่า thin และค่ะ และเธอมีลักษณะเป็นยังไงคะ ผมของเธอ เธอมี ผมที่ยาวนะคะ She's got long hair นะคะ ผมยาวคือคำว่า long hair นักเรียนสามารถเปิดกลับไปดูคำตอบได้นะคะอ่ะ เห็นไหมคะ นักเรียนก็จะได้คำตอบแบบนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยนะคะ He's short and he's got short wavy hair เขาเตี้ยและเขาเนี่ยนะคะมีผมที่สั้นและก็หยิกนะคะ ข้อที่สอง He's tall and he's got straight hair เขาสูงและมีผมที่ตรงนะคะ ข้อสาม He's fat and he's got short hair เบนเนี่ยนะคะ เขาอ้วนและมีผมที่สั้นนะคะ ข้อสี่ She's thin and she's got long hair เธอผอมและเธอก็มีผมที่ยาวนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ ขีดให้ตรงเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะกลับไปดูในแบบฝึกหัดอีกนะคะ ข้อเจ็ดค่ะ ต่อมาข้อที่เจ็ดนะคะ เขาบอกว่า look and write true or false นะคะ true ตัวนี้นะคะ true ตัวนี้แปลว่าถูกนะคะ false แปลว่าผิดนะคะ เราจะใส่ true ในช่องในข้อความที่ถูกนะคะ แล้วก็จะใส่ false นะคะ ในข้อความที่มันผิดนะคะ เอาทีนี้นะคะนักเรียนดูนะคะ มีคนสี่คนนะคะ เหมือนข้างบนเลยนะคะ คนที่หนึ่งเมย์ คนที่สองแอนนา คนที่สามเบน คนที่สี่มาร์คนะคะ ทีนี้เขาให้โจทย์มาว่าข้อหนึ่งถึงข้อสี่นะคะ ข้อแรก May is taller than Mark นะคะ tall นะคะ แปลว่าสูงนะคะ เมื่อเติม er ข้างหลังนะคะ จะเป็นขั้นกว่านะคะ tall นะคะ เติม er tall จะมาคู่กับคำว่า than นะคะ เป็นการเปรียบเทียบนะคะ อันนี้เป็นขั้นกว่านะ แสดงว่าสูงนะคะ เติม er สูงกว่านะคะ er เนี่ย เปรียบเทียบง่ายๆคือแปลว่ากว่าก็ได้ค่ะนะคะ May สูงกว่า Mark จริงไหมคะ May สูงกว่า Mark จริงไหม เอาไม้บรรทัดขึ้นมาสิ เอาขึ้นมาวัดนะคะ May กับ Mark May อยู่นี่นะคะ Mark อยู่นี่ อ่ะ ดูสิคะ May ความสูงคือเท่านี้นะคะ แสดงว่า May สูงหนึ่งร้อยสิบห้านะคะ แต่ Mark เห็นได้ชัดเลยว่าเตี้ยกว่า เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกหรือผิดคะ May สูงกว่า Mark สูงกว่าจริง เพราะฉะนั้นตอบคำว่า true นะคะ แบบนี้นะคะ T R U E นะคะ ต่อมาข้อสองนะคะ Anna is shorter than Mark short แปลว่าอะไรคะ short แปลว่าเตี้ย เติม er เหมือนเดิมค่ะ มาพร้อมกับคำว่า than แปลว่ากว่านะคะ แอนนาเตี้ยกว่ามาร์คจริงไหมคะ อ่าไปดูแอนนากับมาร์ค แอนนาอยู่นี่นะคะ มาร์คอยู่นี่นะคะ อันนี้แอนนา อันนี้มาร์ค เรามาดูสองคนนี้ แอนนาเนี่ยเตี้ยกว่ามาร์คจริงไหม ไม่จริงนะคะ แอนนาสูงกว่ามาร์ค เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบคำว่า false นะคะ F A L S E นะคะ false นะคะ ต่อมาข้อ สาม Ben is taller than May and Anna. Ben is taller. Tall แปลว่าอะไร เหมือนข้อ หนึ่งเลยค่ะ นี่ tall แปลว่าสูงนะคะ เติม er สูงกว่านะคะ Ben นะคะ อยู่นี่ สูงกว่า อ่า Ben แสดงว่าเบนเป็นคนที่สูงที่สุดเลยใช่ไหมคะ นี่นะคะ เทียบจากตรงนี้แล้ว เบนสูงกว่าเมย์นี่นะคะ เมย์และแอนนาจริงไหมคะ จริงนะคะ เพราะว่าเบนเป็นบุคคลที่สูงที่สุด เพราะฉะนั้นใส่คำว่า true ค่ะ ถูกต้องนะคะ ต่อมาข้อสุดท้าย Anna's hair is longer than May's hair. Hair ตัวนี้แปลว่าผม แสดงว่าเป็นการถามถึงผมนะคะ นี่ไง hair ผมของทั้งคู่ ผมของแอนนาและเมย์อ่าไปดูแอนนากับเมย์ค่ะ เราจะมาดูผมของเขานะคะ นี่นะคะ ผมของทั้งสองคน เขาบอกว่า is longer longer long แปลว่ายาว เติม er บวก than แปลว่ากว่านะคะ ยาวนะคะ กว่า ผมของแอนนาเนี่ยนะคะ ยาวกว่าเมย์จริงไหม แอนนาอยู่นี่ ดูความยาวผม อันนี้ความยาวของเมย์แอนนายาวกว่าเมย์จริงนะคะ เพราะฉะนั้นตอบคำว่า true นะคะ T R U E อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนตรวจเช็คคำตอบนะคะ ทั้งในสมุดนะคะ แล้วก็ข้อ เจ็ด ใหญ่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ